สวัสดีค่ะ นานานะคะ เจ้าของค่ายนานาสตูดิโอค่ะ STARBOYz คือวงน้องใหม่ค่ะ เป็นวงที่กำลังจะมีผลงานในเร็วๆนี้ค่ะ ตอนแรกเราไม่มี STARBOYz ค่ะ นานาวางแผนไว้ว่าจะเปิดตัววงแค่วงเดียว และพยายามเปิดตัวศิลปินเดี่ยว แต่นานาก็ได้เห็นถึงอุปสรรคบางอย่าง ที่ทำให้วงแอดวันทำงานลำบาก นานาเลยเก็บข้อผิดพลาดทุกอย่างมาทบทวน และแก้ไขค่ะ โชคดีที่เพลงแรกเป็นไปตามที่คาดไว้ แต่การสานต่อในเพลงที่สองมันค่อนข้างยากค่ะ พูดกันตรงๆว่า เพลงที่สองเราลงทุนน้อยค่ะ เพราะอย่างแรกเลย เรื่องราวที่จะใส่ไปในเพลงมันว่างเปล่าค่ะ และนานาก็อยากทำเหมือนแดนวิดีโอด้วย เพลงที่สองเลยอาจจะดูโล่งๆบ้าง แต่ก็ยังเต็มที่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ในขณะที่เราเจอข้อผิดพลาดบางอย่าง และลองแก้ไขดูแล้ว แต่นานาคิดว่าอยากทำอีกวงหนึ่ง เพื่อสร้างจากการเรียนรู้ข้อผิดพลาดของวงรุ่นพี่ มาปรับปรุงในรุ่นน้องค่ะ เลยเป็นความคิดที่จะสร้างวงใหม่ แต่เราก็ไม่ได้ตัดสินใจทันทีว่าจะทำวงผู้ชายนะคะ แต่ด้วยเรื่องของเด็กฝึกในค่ายเป็นผู้ชายค่ะ เลยเลือกที่จะทำวงบอยแบนด์ก่อนค่ะ น้องเบสเคยเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวมาแล้ว รู้สึกว่าน้องเขามีความรู้สึกที่นานาค่อนข้างไม่เข้าใจ คือหมายถึงว่านานาไม่สามารถมองได้เลยว่าน้องเขาคิดอะไรอยู่ค่ะ อาจเป็นเพราะน้องอายุห่างกับนานาอยู่บ้าง แต่น้องเป็นคนที่น่ารัก และตรงเวลาค่ะ น้องมีความกวนในแบบที่น้องเป็นค่ะ น้องมังกร น้องชายแท้ๆของนานาค่ะ แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ ด้วยเรื่องของปัญหาทางบ้าน แต่เราเติบโตมาด้วยกันค่ะ มังกรค่อนข้างแคร์คนอื่นค่ะ แต่เขาไม่ค่อยแสดงออก บางทีก็ไม่ค่อยพูด ในเรื่องของการทำงานก็น้องทำงานได้ดีค่ะ สำหรับนานาไม่ค่อยห่วงอะไรค่ะ น้องเชื่อใจได้ค่ะ น้องเจมส์หัวหน้าวงในวัย 16 ปี นานาไม่ได้เลือกหัวหน้าวงเองนะคะ แต่ให้น้องๆเลือกกันเอง แล้วน้องๆก็เลือกคนถูกมากค่ะ เพราะช่วงที่ได้ติดต่อคุยงานกัน น้องเจมเป็นคนที่ทำหน้าที่หัวหน้าวงได้ดีมากค่ะ น้องมีความคิดของตัวเอง และกล้านำเสนอ นานามองว่านี่แหละ คือความเป็นศิลปินในตัวน้องเขา ซึ่งน่าชื่นชมค่ะ เพราะนานาชอบที่จะทำงานกับคนแบบนี้ค่ะ STARBOYz ไม่ใช่กลุ่มเด็กที่มาจากดวงดาวนะคะ แต่พวกเขาคือกลุ่มเด็กที่จะเดินทางไปดวงดาวค่ะ ถึงแม้ตอนแรกนานาอาจจะเคยพูดว่าพวกเขามาจากดวงดาวก็ตามค่ะ แต่เมื่อทบทวนดูอีกที น้องเขาเหมาะกับแบบนี้มากกว่าค่ะ กลุ่มเด็กที่เดินทางไปสู่ดวงดาว เพื่อที่จะส่องแสงเหมือนดวงดาว ความคาดหวังกับวงนี้หรอคะ แน่นอนว่านานาคาดหวังให้พวกเขาส่องสว่างได้เหมือนชื่อ STARBOYz แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นานาอยากให้พวกเขาถูกจดจำในแบบที่ว่าเขาคือวงบอยแบนด์ใน avakin ที่ได้ส่องสว่างแล้วค่ะ ไม่ว่าในอนาคตจะอีกกี่ปี อยากให้พวกเขาถูกจดจำไว้แบบนั้นค่ะ สำหรับแผนการเปิดตัวของวง นานาได้วางแผนโปรโมทเป็นอัลบั้มค่ะ ตอนนี้ยังพูดอะไรออกมาเยอะไม่ได้ ขอให้รอติดตามกันนะคะ